โกลเด้น เพลซ นะครับ เขาว่าเป็นห้างที่ขายผลิตภัณฑ์ของนายหลวงนะครับ ที่ผลิตจากอะไรว่าโครงการในพระราชดำรินะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันจริงหรือเปล่า นี่ข้างหน้ามีว่าทรงพระเจริญ อ๋อมีผลิตภัณฑ์ของดอยคำนะ ของนายหลวงนะครับผม นี่ของสวนจิตรลดาก็มี แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทั่วไปนะ เพราะว่าจะถ่ายอย่างเดียวก็อาจจะน้อยไป ไทยดินหมากก็มีครับผม ซึ่งมีปริมาณรวมๆผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะ ของหลายยี่ห้อแหละ แต่อาจจะเป็นของโครงการในพระราชดำริเยอะกว่า หน่อยๆ ดอกมะลิครับ อ๋อ จากไหนนะ โครงการหลวงนะครับผม โครงการช่างหัวมัน ชัยพัฒนา ฝักพอเพียง และก็เน้นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะ ที่ผลิตภัณฑ์โอท็อปอะไรพวกนี้ผม ถือว่าเป็นแหล่งให้ ชาวบ้านได้ออกมาสินค้ามาขายนะครับผม เนี่ยเยอะเลยครับผม เยอะเยอะเยอะ นี่ข้าวเกรียบโครงการหลวงนะครับผม เรียกว่าผลิตภัณฑ์การเกษตรและ ขนมที่ชาวบ้านผลิตนะครับผม เยอะแยะมากมายเลยครับผม มากันได้นะ อุดหนุนเกษตรกรเกษตรกรรมและของโครงการหลวงนะ ที่นี่นะครับผม สังฆทานก็มี ร้านกาแฟก็มี โอเคครับ ผมเข้าไปดูแล้ว ก็ภายในห้างก็จะเป็นของโครงการหลวงนะครับ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะครับ เรียกว่าส่งเสริมการเกษตรและผลิตภัณฑ์ครัวเรือนนะครับผม ที่ขึ้นชื่อว่ามาขายที่นี่นะครับผม มาหาได้ที่ Golden Place ซึ่งมีหลาย สาขาหลายที่เลยนะครับผม เขาชาวบ้านเขาเรียกว่า ห้างโครงการหลวงนั่นเอง Golden Place นะครับผม ตรงพระเจริญ